วันนี้เราจะพามาที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดทางฝั่งด้านนู้นกันค่ะ จะไปทำบุญกันก่อนนะคะ ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นวัดบำเพ็ญใต้นะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศรอบๆ หลังจากที่เราไปทำบุญฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ก็คือวัดบำเพ็ญใต้นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งทางด้านนู้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราไปทำบุญมา แล้วก็ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ เราก็มาอยู่ที่ฝั่งวัดบำเพ็ญเหนือนะคะ นกพิราบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ วัดบำเพ็ญเหนือ เราก็ซื้อขนมปังมาให้น้องปลานะคะ มีปลาเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ในคลอง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ขนมปังน้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนี้กันนะคะ เดินไปดูบรรยากาศทางด้านนี้กันค่ะ ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ก็จะมีขวัญกับเรียมขี่ควายนะคะ อยู่ข้างคลองค่ะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเดินตลาดกันนะคะ เราจะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศทางด้านนี้กันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเดินเที่ยวตลาดกันค่ะ นี่นะคะ คือบรรยากาศรอบๆทางด้านนี้นะคะ มีเรือไฟฟ้ามาพอดีนะคะ เรือไฟฟ้าก็จะมาจากวัดศรีบุญเรืองไปที่มีนบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับนั่งท่องเที่ยวดูบรรยากาศนะคะสำหรับใครที่อยากมานั่งท่องเที่ยวดูบรรยากาศชิลๆสองฝั่งคลองนะคะ ก็สามารถนั่งเรือไฟฟ้านี้ได้นะคะ นี่ค่ะลอดใต้สะพานไปแล้วนะคะ เขาก็จะไปเรื่อยๆนะคะ นั่งชมบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งทางด้านนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกต่างๆ นานาเลยนะคะ ก็มีหลายแบบหลายอย่างให้เราเลือกนะคะ ของครัวนายน้อยนะคะ ก็จะเป็นแกงไตปลาคั่วกลิ้งนะคะ ก็จากอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันค่ะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในซอยนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนี้กันค่ะ ว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ร้านตรงนี้ก็จะเป็นหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบสูตรโบราณค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะโอ้ยตรงนี้ก็จะเป็นแหนมเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้เป็นขนมหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันค่ะ จะเป็นทับทิมบางกอกนะคะ สีสันเขาน่ากินมากเลยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีต้นไม้ขายด้วยค่ะ ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรนะคะ เดี๋ยวเรามาฝั่งทางด้านนี้กันนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านซาลาเปานะคะ แล้วก็ขนมจีบจัมโบ้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นไส้กรอกยืนรอค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมูแดดเดียวค่ะ หมูทอดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกทอดมันปลากายค่ะ ขนมนมเนยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักนั่งเล่นนะคะ หรือว่าเราซื้อของมาแล้วเราก็มานั่งกินทางนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันค่ะ เขาขายอะไร ทางด้านนี้เขาจะขายไอติมหลอดนะคะ ไม้ละห้าบาท แล้วก็ห้าไม้เขาขายแค่ยี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านนี้กันต่อค่ะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านอาหารเหนือนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นนมหมีปั่นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ข้าวเกรียบก็น่ากินนะคะ นี่ค่ะ ขนมปัง ขนมหวานนะคะ ส่วนมากจะเป็นร้านขนมเยอะนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ก็จะเป็นละช่องวัดเจดนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทางด้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวเดินมาดูทางด้านนี้กันค่ะว่าเขามีอะไรขายนะคะ ร้านด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูร้านค้ากันนะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยวยักษ์กรุงเทพค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีร้านขายของนะคะ ก็จะมีร้านขายกระเป๋าค่ะ ร้านขายของนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามสะพานไปวัดบำเพ็ญใต้นะคะ ทุกคนไปดูตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะสำหรับสะพานนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ เขามีลิฟต์บริการด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศฝั่งทางด้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวเดินตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ ด้านนี้เขาก็จะมีร้านอาหารนะคะ เป็นข้าวขาหมูค่ะ นี่นะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีมนะคะ ร้านน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นร้านขายผ้าขนหนูนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายกระเป๋าค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านหวายๆนะคะ ก็มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ ก็จะเป็นร้านโรงเรียนหนองหมาวอนะคะ ก็ทำมาค้าขึ้นค่ะ ก็จะมีน้ำหลากหลายรูปแบบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะสำหรับถ้าใครเดินมาเหนื่อยๆนะคะก็มาพักดื่มน้ำได้ที่ร้าน โรงเรียนหนองหมาโวนะคะเขาจะทำเป็นแบบ สไตล์แบบ ที่นั่งชิลๆนะคะสไตล์แบบโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะก็จะมีที่นั่งเยอะแยะนะคะ นึกถึงตอนสมัยที่เรียนสมัยก่อนนะคะก็จะเป็นที่นั่งประมาณนี้แหละค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ของเล่นนะคะ ก็จะมี ขนมนะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบ โบราณนะคะ ก็จะมีที่ปล่อยปลานะคะปล่อยปลาสิบบาทนะคะสังฆทานเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นี่ค่ะก็มีร้านเยอะแยะนะคะที่ไม่เปิดนะคะถ้าเปิดก็คงจะมีร้านค้าแบบคงจะคึกคักกว่านี้นะคะ มาวันนี้ร้านค้าเขาก็ปิดไปหลายร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูทางด้านนี้กันค่ะทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นไส้กรอกสุโขทัยนะคะร้านข้างกันก็จะเป็นข้าวเกรียบปลาหลังเขียวแท้ๆค่ะ หลังจากที่เดินดูบรรยากาศของตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาสั่งน้ำทานกันนะคะเขามีน้ำดอกมะพร้าวสดแท้ด้วยนะคะมีโอเลี้ยงแล้วก็มีโรตีมีขนมปังมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสั่งกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูของร้านของเขาก่อนนะคะ หลังจากที่สั่งน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มานั่งรอค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ กาแฟโบราณค่ะ และนี่คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดของตลาดน้ำขวัญเรียมภายในวันนี้นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวปิ่นจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันนะคะ